ครับ สวัสดีเพื่อนๆ และพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว พระหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้จะเป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับที่ สร้างณวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปีพ.ศ. 2506 นะครับ อันนี้เป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ เนื้อจะออกสีแดง อมชมพูนะครับ เป็น พิมพ์Aนะครับ หลังเตารีดนะครับ โดยรวม องค์พระนะครับ ถือว่า สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นพระที่ พิมพ์มีความ คมชัดลึกนะครับ สวยมากอีกองค์หนึ่งนะครับ พระหลวงปู่ทวด รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น สุดยอดแห่งพุทธคุณอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ เป็นพระที่ มีพิธีปลุกเสก อันสุดเข้มขลังนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ มี พระเกจิอาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ จาก ทั่วประเทศไทยนะครับ มาร่วม พุทธพิธีปลุกเสก พระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เนื้อพระนะครับจะ ประกอบไปด้วย มวลสารศักดิ์สิทธิ์ หลายอย่างนะครับ
ของภาคตะวันตกของพื้นที่แล้ว ส่งผลให้ตัวคามรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง 340 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ถือว่า
หรือราวๆ
สวยงามอีกองค์นะครับ พระหลวงปู่ทวด
ในช่วงไตรมาส
วัดปราสาทบุญญาวาสครับผม
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กระทรวงความมั่นคงสาธารณสุข
พระหลวงปู่ทวดนะครับ ถือว่าเป็น
งานที่เกี่ยวข้อง
พระที่ได้รับความนิยม
คนผู้เสียชีวิต
เป็นอย่างมากนะครับ
เครื่องบินโดยสารของสายการบินไชน่าอีสเทิร์น
ใครๆหลายคนก็
ตกในเขา
ต่างแสวงหาแล้วก็มี ติดตัวนะครับ บูชาติดตัว นะครับ แต่องค์นี้นะครับ เป็นพระที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับ มีน้อยนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ สุดยอดแห่ง พุทธคุณนะครับสุดยอดแห่งความเข้มขลังอีกองค์นะครับ สวยงามครับผม อันนี้ ผมก็ ขออนุญาตรีวิว เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ